พอมาลองนึกดูแล้วตั้งแต่จำความได้เรามันก็เป็นแค่ไอ้ไก่อ่อนคนหนึ่งมาตลอด ถูกรังแกยังไม่พอยังถูกบังคับเป็นข้ารับใช้แต่ประถมยันมัธยมต้น ต้องเผชิญหน้าความยากลำบากอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าเรื่องพวกนั้นก็กลายเป็นอะไรที่จิ๊บจ้อยไปแล้ว ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะว่าตอนนี้ผมนั้นตกเป็นเป้าสนใจของใครบางคนที่น่ากลัวมากกว่านั้นน่ะสิ ขอร้องล่ะ อย่าโผล่มาเลยนะ
โย อุโนกิ วันนี้อากาศดี สุดๆไปเลย ว่างั้นไหม
ผมว่าแล้วว่าเธอต้องมา
หน้าซีดเชียว เป็นไรปะ
ปะเปล่าครับผมสบายดีอรุณสวัสดิ์ครับหัวหน้าโทรามารุ
รุนหวัด
ผู้หญิงคนนี้คือคุณโทรามารุ หัวโจกนักเลงในโรงเรียนของผม และเป็นสาเหตุของปัญหาที่อยู่รอบตัวผมด้วย
งั้นก็
เอ๊ะ
ไปกันเถอะ
ร้อยอะไร ยังเช้าอยู่เลยแท้ๆเธอก็ลากตัวฉันไปทั่วซะงั้น พวกอันธพาลกันไปซะแบบนี้ บ้าที่สุด ทุกอย่างมันเริ่มขึ้นตอนที่เธอเรียกผมไปหา
นี่ อุโนกิ เป็นของฉันเถอะ
ฮะ เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิครับ คุณบันโจ
แล้วคำตอบล่ะ ว่ายังไง
ยัย
<laughs>
สุดท้ายก็มาลงเอยแบบนี้ ตั้งแต่นั้นมาผมก็กลายเป็นสมบัติของเธอ เป็นคนรับใช้อันธพาลหลังจากเสร็จพิธีเปิดการศึกษาเนี่ยนะ ต้องซวยถึงขนาดไหนถามใจเธอดู ไม่รู้ว่าคุณโทรามารุกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ สวยโคตรๆเลย
เยี่ยม เดินไปโรงเรียนด้วยกัน เป็นเรื่องที่คู่รักเขาทำกันใช่หรือเปล่านะ ฉันสารภาพเขาไปแบบไม่อ้อมค้อมแล้วก็จริง แต่เป็นของฉันซะ
แงะ
นึกไม่ถึงจริงๆว่าจะได้ผล
คุณโทรามารุ
อุโนกิกลายเป็นแฟนของฉันแล้
รับน้ำชาสักแก้วไหมครับ
วอ้า <laughs>
แล้วแล้วไงเธอถึงหัวเราะแบบนั้นน่ะ เธอเธอกำลังวางแผนจะทำอะไรกับฉันอย่างนั้นสินะ
ว่าแต่คนรักกันเนี่ย เขาต้องทำอะไรด้วยกันบ้างนะ ทำข้าวกล่องให้ทานตอนกลางวันดีไหมนะ ว่าแต่จะทำเมนูอะไรดีอ่ะ <laughs> เมนูอาหารกรุบกรอบก็น่าจะโอเคนะ <coughs> ถ้างั้นก็เอาเป็นเนื้อทอดกรอบเป็นไง
เนอะเนื้อ ทอดกรอบด้วยเหรอ นี่นี่ผมไปทำอะไรให้เธออ่ะ เธอถึงโกรธผมมากขนาดนี้ได้โปรดเถอะพระเจ้าช่วยผมด้วยทำให้คุณโทรามารุอารมณ์ดีขึ้นที
เฮ้ยเฮ้ยโทรุมารุได้เวลาคิดบัญชีหนี้มาครั้งก่อนแล้วด้วย ยายบ้านี่อยู่คนเดียวสุดด้วย นี่แหละโอกาสของพวกเรา
ไม่ได้ให้ช่วยแบบนี้โว้ย
ฉันจะฆ่าพวกแก ทิ้งซะ อีพวกชนีกล้าดียังไงมารบกวนเวลาจูจีบาดแมวของพวกเราฮะ อี
เออ
อยู่เฉยๆตรงนั้นแหละ อุโนกิ รออีกแค่สามนาทีก็จบแล้ว
ยังไม่ถึงสามวิเลยแม่คุณ
โอเค นี่คงเป็นตัวสุดท้าย พวกเราได้ยินข่าวลือมาว่า ช่วงนี้แกเอาแต่เกาะติดไอ้ไก่อ่อนคนหนึ่งเหมือนตลอด เลยนึกว่าแกจะอ่อนแอลงสักบ้าง อย่าบอกนะว่าแกกำลังคบกับผู้ชายคนนั้นอยู่ แล้วเริ่มเป็นหัวโจกอันธพาลแล้วน่ะ
เพอพูดแบบนั้นออกมาได้ยังไงเนี่ยที่จะทำให้ยายนั่นหัวเราะได้ยังไง
พวกแกคงไม่เข้าใจหรอก แต่ว่านะ แม้แต่คนอย่างฉันเองก็ ชอบอะไรแบบนี้เหมือนกันนะ
เธอพูดว่าชอบอะไรแบบนี้งั้นเหรอ อันธพาลโคตรน่ากลัวสุดๆไปเลยง่าย เออ
อืม
เออคุณโทรามารุครับ
มีอะไร หึ
ช่วยยืนอยู่นิ่งๆหน่อยนะครับ
เอ๊ะ
ช่วยหลับตาลงก่อนสักแป๊บได้ไหมครับ
อ่า อ่า หึ เฮ้ โนกิ ทำอะไรของนายน่ะ
เออเอ๋ขขอโทษนะครับผมก็แค่
อืม ฉันนึกว่าเขาจะจูบฉันนะฉันนึกว่าเขาจะจูบฉันซะอีกอ่ะ
อยากจะช่วยเช็ดคราบฝุ่นบนหน้าเฉยๆน่ะเออเป็นอะไรเหรอครับ
ฮะ
บบ้าจริงไอ้นิสัยชอบเช็ดรองเท้าคนอื่นของเราเนี่ยเอามันยิ่งแย่ไปเรื่อยๆเลย เธอต้องฆ่าฉันแน่เลยเธอต้องฆ่าฉันแน่เธอต้องฆ่าฉันแน่
อ่า เขาช่างอ่อนโยนเหลือเกิน ฉันรักเขา อะ เดี๋ยวสิ อ่า ฉันต้องขอบคุณเขาไม่ใช่หรือไงกัน เวลาแบบนี้น่ะ ต้องจ้องเข้าไปที่ดวงตาของอีกฝ่าย แล้วก็พูดคำว่าขอบคุณ
เอ่ออ่าคุณโทรามารุ
ขอ ขอบใจ อุโนกิ
งะ อภัยให้ความไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงของผมด้วยเถอะนะครับ
ยังจ่ายไปเลย ฉันยิ้มแล้ว พูดขอบคุณเขาออกไปแล้วด้วย อืม